และนี่คือสภาพผมที่บอกว่ากลัวเกมผี และนี่คือช่องแชทที่ไม่เชื่อ และบอกให้เอาเกมนี้ไปเล่นด้วยสิ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อพาร์ตเมนต์หนึ่งสี่ศูนย์หกเกมผีอีกแล้ว ไอ้น้อง ไม่พ้งแนวนี้จริงๆ หน้าตาก็เหมือนหมอปลาเรื่องไงวะฮะ มีเกมผีที่ไหนต้องมีกูที่นั่นน่ะอพาร์ตเมนต์เจ็ดศูนย์สี่เมื่อเช้านี้ครับผมโคตรจะเร่งรีบ ต้องไปเล่นคอนเสิร์ตแต่ตอนนี้เพิ่งกลับ <laughs> ไว้ตายเถอะวะสองวันรีบจะทำงานนะโอ้มีหนูด้วย ฉันเดาว่าคงจะไม่นะ เจ็ดแม่เฮียเลยวะใจเย็นนะพี่ชาย ผมอ่านคัมภีร์ไบเบิลก่อน ฮัลโหลนั่นใครอะเอ้ยพี่ชายกินขี้ปะนี่ ง่วงก็นอนนะครับพี่ ง่วงก็นอน กด control เป็นการหมอบรับทราบครับผม โอ้ shit เฟอร์นิเจอร์นะมันจะเครื่องมือเอาไว้โยนเล่นแกเป็นเด็กปสองหรือยังไงเนี่ยที่บ้านเป็นสอนหรือยังไงวะห้ามเอาของมาโยนเล่น โดยเฉพาะของที่แกไม่ได้จ่ายตังค์ซื้อ โอ้ช ไอ้เหี้ย crucifix เวอร์ชันหนึ่งต่อหนึ่งไอ้ยาไอ้ยา ไม่สนใจกูไม่กลัวหรอกผีอะไอ้เหี้ยกูมีมือมิติ เหี้ยอะไรวะ What the fuck กูเอาพี่ซีดพี่โอ้โหเจอพี่ซีดในเกมนี้ด้วยไอ้สัตว์เกม save เรียบร้อยบ่งบอกว่าจะมีบางอย่างอพาร์ตเมนต์นี่แม่งโคตรแปลกเลย <laughs> มึงดูเงาดิไอ้เหี้ยมึงดูเงาโมเดลกูสะท้อนดิ หัวกูจุ่มกับแสงไฟเหรอโอ้โหหัวกูจุ่มกับแสงไฟจริงด้วยไอ้เหี้ยมึงสะท้อนรูปหน้ากูได้น่าเกลียดมากอ่ะ ครับพิซซ่าเหรอพี่ผมว่าผมสั่งพิซซ่าไปเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วนะมึงมาส่งตอนนี้มึงเอาไปกินเองเหอะถ้าเฮียจะบอกให้ผมไปหากุญแจเนี่ย มันก็ต้องอยู่ใต้พรมเช็ดเท้ากูว่าละเฮ้ยโอ้ความรู้จากหนังเชี่ย ความรู้จากหนังของต่างประเทศแม่งใช้ได้จะใช้ได้จริงว่ะ เฮ้ยเมาพี่ พี่เมาเหรอพี่ครับ ใจเย็นนะครับคุมสติอารมณ์ไว้นะพี่ผมรู้ว่ายาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีนะพี่พี่ควรจะเบาๆลงบ้างผมแค่มาหยิบกุญแจนะมึงลบหลู่กู เดี๋ยวตบให้หัว คืนพลังให้กับห้องในกล่องไฟด้านนอกคืนพลังตู้ไฟหรือจอมยุทธเนี่ยให้กูไปคืนพลังให้เดี๋ยวกูอัดเขาตูดแม่งอยู่นี่เหรอที่มันมองเราด้วยนะคุยขนลุกกูเหี้ยตาก็แดงนะหาหมอบ้างนะหยอดตาบ้างอย่าดูเยอะพรทับอ่ะตาเป็นกุ้งยิงเลยเห็นป่ะไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่เฮ้ยเหี้ยตุ๊กตาเอากูเอาวะเอาไปเหี้ยตบแม่ง เดลลิน อะไรเฮ้ย ลมแรงยังวะข้างนอกข้างนอกพายุเข้าหรือไงวะกูดูดิ เขาไม่ได้มีนี่หว่า ไอหุ่นโง่
เกี่ยวอะไรกับกูวะ
โอ้ ทั้งใจเรามีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวหลังประตูบานนี้ปีศาจร้ายแฝงตัวอยู่และกำลังรอคุณอยู่กูวิเศษอะไรวะทำไมต้องปีศาจอย่างเขาต้องมารอผมด้วยผมผมวิเศษอะไรตรงไหนอ่ะฮะเก่งๆไงเชี่ยนี่มันห้องบ้าอะไร มึงเข้ามาสัตว์มึงรู้จักฟอยเมเวเทอร์ไหมไอ้เหี้ย รู้จักฟอยเมเวเทอร์เปล่าเงี่ยงหูฟังหน่อย เฮ้ย โอ้โหมึงเอาไว้ล็อกตัวอะไรวะเนี่ยมึงขังอะไรวะข้างในเนี่ยพิทบูสามหัวค้นหาหนังสือในห้องลับที่มีชั้นวางหนังสือชั้นวางหนังสือเอ้ยหนูเห็นหนังสือแถวๆนี้เปล่า มันจะเป็นเล่มที่หน้าปกเขียนว่านวลนางอะ เห็นบ้างไหมอะ ขวา <laughs> มึงเก๋าเหรอมองกูเยอะเหรอไอ้เหี้ยมองกูเยอะไอ้สัสแตกเก้าอี้กูแทงเข้าเย็นหน่อยเป็นไงเด็กเวร <laughs> โยนได้ด้วยเหรอวะ มาไหมโยนได้ด้วยวะเอารับนะอืม เต็มหัวสงสัยไม่อยากเล่นด้วยตืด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 แตวแตว อันนี้ได้กุญแจแล้ว เฮ้ยเหี้ยแม่งตายสัตว์ ไอ้เหี้ยยูเซนโบลเอเทนเหรอมึงเอเทนเหรอ อีเวนเอ้าห้องนี้ใช้ได้โอเคอุ้ย อุ้ย God give me something for fight the demon. I give it for you mate. You have to use this to hit the head son. ป้าป้า Thank you Jesus. มาพระเจ้าได้ส่งของดีมาให้กูแล้ว กูบอกเลยว่า
Hello.
ได้ What the fuck is that shit? What the fuck? ผมว่าขวานผมเนี่ยมันใหญ่แล้วนะ ผมเจอตัวบ้าชะโงกหน้ามันทีนี่กูตกใจเลยนี่คนหรือเปรตถ้ามึงบอกว่าในมือมันใบมีดโกนกูก็เชื่อเอาไปโกนหนวดยักษ์หรือไงวะอันเท่าแขน อู้ช เจฟฟี่แกไปทำบ้าอะไรตรงนั้นน่ะฮะ ให้ตายเถอะแกควรจะอยู่ในร้านหนังสือ แกไม่ควรออกมาตรงนี้อะไรจะวัดฝีเท้าเหรอมาดิมันมันอยากจะวัดฝีเท้าว่าใครฝีเท้าไฟกว่ากันวะมาฉันเริ่มก่อนตึมตึมตีตึมตีเอาค้าง เกม crash ไอ้เหี้ยมันไม่วัดฝีเท้าไอ้สัตว์มันวัดว่าคอมใครแรงกว่า <laughs> ไอ้เหี้ยค้างไว้นะเกมไอ้เหี้ยโอ้เกมเป็นแกแม่งโหดจัดเลยสัตว์เอ้ย I'm back my friend เมื่อกี้เราหลุดตรงนี้ใช่ปะนี่ไง มาฉันเริ่มก่อน หมุนตัวปุ๊กอะตึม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  เป็นไงสเต็ปเท้าที่โยกย้ายสายเอวแต่แก What? ฟันไม่เข้า อุ้ยเชี่ย Welcome to โลกวิญญาณไอ้เชี่ยกูสักหน้าให้เอาลายอะไรครับลายบากไหมนี่เลยเสือเพ่นไอ้น้องเสือเพ่นสักยันห้าแถวนี่ ไม่ทำไมในเงากูไม่ถือขวานวะเฮ้ยร่างจำแรงอสุรกายโอ้สแตนกูไม่ถือขวานตามกูด้วย what the fuck โคตรจะคิงแคงคุม โอ้โห มาไว้ในลิ้นชักลูกพี่ โอ้โห แล้วก็ไม่บอกไอ้ชักเจ๋ง เย็กเบกมึงมาไว้ตรงนี้ไอ้เหี้ยนี่ก็มาไงเนี่ยเอ้าอยากนั่งไหมไอ้เหี้ยฮะ กูหาตั้งนาน ก็ว่าอยู่มันจะไปอยู่ไหนได้วะ นี่ก็ห้องส้วมโอ้โห นี่กูต้องล้วงมือลงไปในสุขาภิบาลจริงเหรอเนี่ยเอาหน่อยวะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปุ่มแดงอุ้ย โอ้ย โอ้ย spider phobia ใครกูแมงมุมบอกเลยขี้แตกไอ้เหี้ย อ้าวกูปิดให้ก็ได้อะกูรู้งานปิดเปิดเปิดปิดเอ้ยอันแน่กูรู้ไอ้รู้แกรู้แกเอาเปิดปิดเปิดปิดเอาเปิดเอาเปิดเอาเปิดปิดอ่าอ่าแน่หลอนหลอนหลอน เมื่อกี้ตัวอะไรแดงๆไม่รู้ขวดเปิดทันเฮ้ยสับนี้ ขี้หวอไอ้เหี้ยตีหัวแม่ง เอ่อ อ่ะ โอ้โหเหมือนกูรู้อ่ะเหมือนกูรู้อ่ะเอาจริง ประตูลับเหรอโอ้โหมันต้องหยิบขึ้นมาแล้วอันนี้อีก มีปุ่มในลูกเล่นอีกทีนึงอะนะ โอ้โหแล้วกูจะรู้ไหมปกติในใน อาร์ อี มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ นี่ไม่ใช่ อาร์ อี นี่กูลืมไหม เฮ้ย ไอ้เชี่ย Men in Black ไอ้สัตว์ เอ็ม ไอ บี เชี่ยอย่าลบความจำผมนะพี่ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้น อ้าว ตึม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 เอ้าตึมตึมโอ้ตึมตึมโอ้ เจ็ดแม่อพาร์ตเมนต์เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สี่เช้านี้เร่งเร้าเอาแปดโมงเช้าครับเมื่อคืนไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วตอนนี้เพิ่งกลับ โอ้ยแม่งให้ซื้อเวอร์ชันเต็มแล้วว่าโอ้โห demo แบบ จริงผมผมขนลุกไปประมาณสองสามช่วงได้นะแต่พอมาเจอเวอร์ชันเต็มนี่บอกเลยว่าไอ้เหี้ย demo แม่งให้กูยิงแค่เนี้ยยังไม่ได้ใช้ขวานของพระผู้เป็นเจ้าสับอะไรเลยได้สับหุ่นรองเสื้อกับสักยันต์ให้แมรี่เจนวัตสันไปเมื่อกี้สองสามทีเองอะซื้อเวอร์ชันเต็มแล้วโอ้คุณพระโอเคครับผมถ้าใครอยากลอง demo ตัวนี้ก็อพาร์ตเมนต์เจ็ดศูนย์สี่ ไปลองกันได้ใน Steam นะครับ และใครที่อยากอุดหนุนเวอร์ชันเต็มใน อาร์ อี เวอร์ชันสยองขวัญแบบไทยๆก็มันไม่ไทยหรอก แม่งมี demo ภาษาไทยด้วยผมงงมากเลยตอนแรกแบบเหี้ยภาษาแม่งเยอะจัดมีภาษาไทยแม่งเจอคำว่าไทยพอดีไม่มีภาษาไทยด้วยว่ะ โอเคก็ไปก็ไปตำกันได้นะ ขอบคุณมากที่รับชมเราพอดีตีสวัสดิ์หวังว่าจะสนุกกันนะครับบ๊ายบายครับผม Sorry.